สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัด เอ่อ ตรงข้างโรบินสัน สาขาศรีราชานะฮะ พอดีเห็นคนเยอะก็เลยอยากจะรู้ว่าแกขายอะไร ผมคิดว่าน่าจะอร่อย มีสปาเกตตี้นะ มีสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล เดี๋ยวดูก่อนนะ คาโบนาร่า นี่แกผัดสดๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ สปาเกตตี้ โอ้โห นี่กำลังทำเลย มีหลายสูตรนะ มีเบคอน โอ้ย น่ากินจังเลย โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก นะฮะ อยู่ตรงข้างโรบินสันครับ โรบินสันสาขาศรีราชานะฮะ โอ้โห มี อันนี้เบคอนผัดพริกแห้ง อันนั้นคืออะไร หอยเชลล์ผัดพริกเผา โอ้ น่ากินจัง น่ากินเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็พ่อครัวก็กำลังผัดเลยฮะ นี่กำลังผัดเลย นี่ผัดสดๆเลยนะฮะ ชื่อร้าน สปาเกตตี้โด by เชฟเฉานะฮะ เชฟเฉา อร่อยถึงเครื่อง โอ้โห โอ้ นี่กำลังผัดสดๆเลยครับ เทมาแล้ว โอ้โห น่ากินมากมาย สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล โอ้โห น่ากินจริง ว้าว โอ้โห เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผม เลยเห็นเลย เอามาฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ สปาเกตตี้ขี้เมา วันหนึ่งนี้มีทำมีสี่อย่างใช่ไหม เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ มี มีคาโบนาร่าอะไรด้วยหนึ่งอย่าง คาโบนา ไข่กุ้ง แฮมเห็ด เอ่อ ขายทุกวันไหมครับที่นี่ครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ใครจะเข้ามาอุดหนุนมาลองลิ้มชิมรสนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์นะอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรพี่
ตลาดนัดหน้าโรบินสันครับ
ตลาดนัดหน้าโรบินสันศรีราชานะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ ดีผมเห็นเมื่อกี้คนเต็มเลย ผมก็เลยมามุงรุมกับเขาด้วยเหมือนกัน ผมเชื่อว่า ดูสีสันแล้วกับกลิ่นแล้วนี่ดูดูพี่ผู้ชายกำลังมานะ นะ จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่กี่โมงครับพี่ครับ
บ่ายสองโมงครับผม
บ่ายสองจนถึงประมาณสัก
ประมาณสองทุ่มครับ
สอง อ๋อ สอง ประมาณสองทุ่มนะ ของก็จะหมด อันไหนขายดีๆเลยพี่ อันไหนขายดีๆ
จะเป็นหอยเชลล์ผัดพริกเผา
หอยเชลล์ผัดพริกเผา โอเค มันต้องเอาอันนี้ละเว้ย เอานี่กล่องหนึ่งครับพี่ หอยเชลล์ผัดพริกเผา โอ้โห น่ากินจุง
นะคะลูกค้ากำลังผ่านจะได้แล้วค่ะ
เออ โอ้ย น่ากินจังเลย โอ้ อันนี้คือขายดีเมนูขายดีนะฮะ นะใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง ZabTalon อย่างนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามทั้งในเพจ Facebook และก็ YouTube Channel อย่างนี้นะครับ อ่านี่โอ้นี่ เห็นสีสันแล้วเฮ้ย น่ากินจุง ลูกค้าเต็มเลยนี่ เดี๋ยวผมขอดูเชฟก่อนเชฟเฉาใช่ไหมฮะ นี่เชฟเฉากำลังผัดเลย ขอบคุณครับนี่ห้าสิบบาทนะฮะ ใช่ไหมฮะ ห้าสิบบาทนะครับไม่แพง ห้าสิบบาททุกเมนูครับขายเปิดขายตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสองวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ อ่าเชฟโดยโดยเชฟเฉานี่นี่นี่ อืมนี่มาอีกแล้ว นี่คือเมนูเบคอนผัดพริกแห้ง โอ้ย น่ากินจังเว้ย โอ้โหนี่นี่คาโบนาร่าเนี่ยนี่ก็มา เนี่ยสปาเกตตี้ by เชฟเฉานะฮะ อ่าอยู่ที่ ตลาดนัด โรบินสันศรีราชานะครับ อยู่ที่นี่ที่นี่คือศรีราชาห้าสิบบาททุกเมนูนะครับบ่ายสองจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับมาอุดหนุนมาลองลิ้มชิมรสสปาเกตตี้ by เชฟเฉาได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชิมก่อนนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับเชฟเฉาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ